ดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน
ส้ม วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่เท่าไหร่
อ้า ฝีเชียร์วันที่สิบเอ็ดค่ะ
วันที่สิบเอ็ดนะครับ
แมนค่ะอยู่กับมานะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งรถบัสวันแรกนะครับเราไปดูกันว่าการนั่งรถบัสของน้องมานะมือแรกจะเป็นยังไง
นี่ อือ โอ้นางรถบัสมือแรกบ่
มือแรกของ
เดือน
ของเดือน
โอเค มือแรกของเดือนกลับมานำไอดินนะคะ
ครับก็นั่งได้นะ
หน้าส้มครับ
ปกติอยู่ได้
ตอนนี้ยังอยู่ที่
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
พรุ่งนี้ก็รับ
บ้านหนองลังกา
โรงเรียนอะไรนะโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนบ้านหนองลังอีกา
แปดคิวอ่ะ
โรงเรียนบ้านหนองลัง
อีกา
ลังกา
อ๋อลังกาเหรอ
หนอง
หนอง
ย่าหนองลังกาเออนี่นะคะ
เนี่ย ฉันจะบอกว่าฉันได้เป็นแม่คนคนอื่นมาแล้ว
ที่จริงนะพากันมาอาบน้ำแตงโมเด้ไอดินแตงโมระบานแตงโมมันเขาอาบอยู่ในโรงเรียน
แต่โมเสีย
โอเค
จะได้ไม่พอมาน่ะ
ส่วนห้องส่วนห้องเริ่มมาอาบวัด
เออน้ำแบบเออฉ่ำม
ช่ำ
อยากได้แบบนี้คือมือเนาะ
าก แมนค่ะ ขอแบบนี้ทุกๆงานนะคะ ต่อไปเขากลับไปที่
โพนทองนะจ๊ะ
โพนทองร้อยเอ็ดนะคะ
เสียงนี้ที่ดัง
เมืองพ่อร้อยเกิน
ที่จ๋าจงฟัง
เออ เสียงเรียมไงเล่า
ที่เรียงไม่เบ้า เสียงนี้ที่ดังที่จ๋าจงฟัง
อุ๊ย
ต้องคิดจังสีดิต้องคิดจังสีดิ
ไป เสียงนี้ที่ดังพูนผู้ใดยินครับเอล
กระเป๋าไม่รู้ต้อง
พี่จ๋า จงฟัง เสียงเรียมไงเล่า เป็นเสียงของยกคนเก่า
เป็นเสียงของใครนะ เป็นเสียงของมันลงบ่ได้มันลงบ่ได้
ยกคน ของยกคนเก่า
อีเบียคือทรงช่างเลย
เป็นเสียงมานาคนข้าเอาคนเป็นนักร้องคน
เออคือหวานปะ
อีเบียคือทรงช่างเลยอะ
นักร้องบ่นักร้อง
ตรงแค่นี้นะวะ
ทรงช่างทรงอะไรเหรอ
เป็นเสียงของยกคนเก่าบ่ได้
ทรงช่างเหรอ ตลก
มาซะจะบอกว่าเตยล่าเป็นอย่างที่สู่ชีวิตแห่งมาเซานายื้อแบบคันสุด ยื้อแบบเหงื่อหย่อยน้ำยาง
ไอ้หวังก็ว่าเสียหนา
เดี๋ยวนะเอื้อย
เอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวคลิปเรื่อง <laughs> เดี๋ยวคลิปเรื่อง
ไปเถอะ ไปเถอะหิว
ตะแตะตะแตะตะตะ
ไปไปเอาของมาเบียร์
อย่างดอกพี่
นั่นดีของไปกินยี่ใส่อะ
ฮะ
ไปจังหิว
นิ้วเขา
ไปของเขาไป
หิวแต่ว่า
ทางของกินตั้งเรา
ร้านค่ะจำร้านค่ะที่เขากินตามมาหงเนี่ยบอ
เออสิไปหลัง
ไม่ไม่ของก็บอกเรียนหรอ
บอ
มันตาธรรมชาติได้นี่
บอก
ตาธรรมชาติ ตื่นขึ้นมาเป็นสีนี้อีก
อะไรนะ
ไม่อยากบอก
อันนี้มาลองให้ฟังเนี่ยเราเพลงหนึ่งห้อง
เอียงก่อน
เอาบอลห้องหนึ่งซื้อ
ดอกลำดวนดู
เออ
เอาก็ลองเล่นๆ
เออ มานางตรงห้อง
คือเราลองเล่นไม่ใช่ว่าต้องจริงจังอะไร
อ๋อหอมหอมหอม
อืม
หอมดอกลำดวน
ห้องได้ เดี๋ยวมันเรียว
มาต่อห้องฉบับไปมานะที่เธอหอมมาคืนนะ
มาแล้วนะ ของเธอที่เธอร้องเล่นนะ
อะไร
รอติดตาม
อะไร อะไรทำไม
ร้องให้ฟังอันนิดนึงนะพร้อมแบบลำดวน
ฮะ มาคืนไปไหลสดน้ำเพลินคน
เออเพลงไหนก็ได้เรื่องมาที่เราเป็นคนที่ใจดีแต่ว่า.
พ่อพาที่แต่นี่ต้องเป็นพ่อพาที่จะลอง
นางเสียงดีอีหลีเด้อเบียร์นั่น
เออเนี่ยคนนี้น่ะนี่นี่ใส่เหมือนน้องมานะอยู่นะคือจะหับชีวิตมาก
หอมดอกลำดวนเขาต้องมองกบเสียง
ระวังด้วยระวังด้วยอันนี้มัน
เหลือง หอมดอกลำดวน
ว่าสิว่าอืม
มันหลงจะได้ไปยกเข้าดอกลำดวน
หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึง
เออ นี่ต้องห้องฉบับมานะ
คิดถึง
นี่มักลูกนี่แห้งครับผม
แฟน
หิวแฟนหมดละ
คิดถึงแฟน
หอมดอกลำดวน
เสียงเนี่ยเสียงเนี่ย
ชวนให้
มันเสียงดีนะเสียงดีเหลียวจะอันจังแม่ยางนี้กล่องเนาะลูกพี่
มาจะเป็นคนที่จริงจังทำอะไร
จังไหน
ไม่ได้
จังไหนคน
ถ้าคิดว่าเด็กก็น้อยน้อยจะของแม่นบอก
ที่สุด
เป็นคนที่น้อยอีก
กดดันละผู้หนึ่ง
น้องมาเป็นเป็นเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตไงจริงจังกับการทำงานด้วย
เออ แล้วมันกดดันเจะของค่ะ
กดดันจริง
กดดันแฮงเห็นบอกคือจะจะออดิชั่นเนี่ยเนาะโอ้โหทำซาวเบียร์เบิ่งรถค่ะ อืมเต้น
ก็ดีออได้
เต้นก็คือกันแม่นบ่
โอ้เต้นคือกันสอบสุด
เต้นก็แบบสอนจนเขาทางแซ่แต่งให้ เสียงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟัง เสียงเรียมไงเล่า
ธรรมดาบ้านเฮา
เออ
เส้นทางหมอลำชักนำทางเจ้า รับบทเป็นดาวเด่นบนเวที
เออ
เป็นนอนเตียงอะไรดิ
สีเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสีหล่นสมทรณี
โอ้เจ็บไหล่
สีบ่นอนเท
รถไฟไปแล้วนะคะรถไฟไปแล้ว บ๊ายบาย
แฟน
หาความล่างไหมหาความล่างไหม
แฟนแม่น้ำ
เสียงมวลนะพี่น้อง
มวน
แล้ว
กูเชื่อมึงถามมาได้
เขาไม่เขาไม่ใช่ผู้หญิงแท้เนาะแล้วก็ทำ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยบ่ได้
เสียงได้ขนาดนี้นะเสียงผู้หญิงนะ
เมน เมนทั้งใดๆทั้งอันนี้ เจ็บไหล่
ถามมาได้
หอมดอกลำดวน
ที่เด็กน้อย
อุ้ยคิว
ลูกจังมาก็อยู่จังสั่น
ขนาดทาน้ำเพชรแน่
น้ำเพชร
นี้ก็อยู่
เต้นกลาง
ก็ขามมา
ตาม
ดินเต้นกลาง
น้ำเพชรบ่ได้
คนเด็ก
ทราย
เอากางเกงมาน้ำเพชรงง
น้อย ผู้ไกลเพิ่นลาไปทำธุระนะคะภาษารำดวนเนาะ
น้ำเพชรงงมากเลยเพราะว่ายูรีขามา
นี่
นี่เดเบียร์อุ้ยเจ็บ
สำนี้เขาก็มีความสุขแล้ว
หอมดอกลำดวน
อ่าเบิ่งเด้อน้ำเพชรสิขามให้เบิ่ง
ชวนให้
ตกนี่ก็ได้กระกาบมาอีก
บึ๊บ
ต้องถ่ายคลิปเอาไว้ถ่ายคลิปเอาไว้เผื่อแบบมีช็อตเด็ด
นี่ค่ะ จารึก ใครจะมาเสียสูตร
บอถ่ายคลิปแต่ว่าอันผ้าถุงหลุดนะนะคือลงบ่ได้เลย
กระยานอยู่
แล้วทอนล่ำแล้วทอนล่ำ
เอาดูเอาดู
เออเอออะ
ทอนล่ำเดี๋ยววะ
พี่น้องบ่เพิ่งได้ฟังเสียงคนยังไงดี นี่เป็นนักร้องประกวดด้วย
ล ขอฟังเสียงแน่นแน่นๆ
อืม
เออ
ไม่เนี่ยเสียงน้ำเพชรนี่ไหม
เออเสียน้ำเพชรเสียน้ำเพชร
อะคนนี้ก็เสียงดีเหมือนกันอะเพลงอะไรที่หนูลองลองลง
เพลงอะไร
story อันนั้น
ร้องเพลงอะไรจากไหน
ยืนยันว่าแฟนแฟน
ไม่เป็นเพลงเพลงช้าร้องเพลงอะไรลง
จะมาเขียนไหม
เพราะ มากเลยแอบจะฟังอยู่
เพลงไหนวะ เพลงไหนวะ
โอ
เอาร้องเพลงช้าเพ้ลงไหนสนุก
อันอันเพลงที่ว่าน้อง อัน อันนี้บ่ท้ายคลิปแล้วกันบอก
หักน้องแพ้น้อง
อย่าบอกไผเด้อ
บอแมน
หักน้องหักน้อง
ให้น้องคนนี้ก่อนให้น้องคนนี้ลองก่อน
เลือกเขาโอเวอร์แมน
เอากันนั่งเด้เป็นคนลอง
เอียงวะ
เพลงอะไรวะ อันนั้นน่ะมันจำชื่อไม่ได้
นี่นะคะพอจก
เพลงอะอะ
ชื่อเนาะ
พอจกจกตานะคะ
ลองมาโหลด
หากน้องแพ้น้อง
เออ เจ็บเลย
บ่เสียบ่เสียเด้อเนาะ
เสียงใสแงง
เมียน
หิวข้าว
ที่สุด เออ
มาเฮ้ยฟังเสียงไม่
น้ำเพชรพร้อม
มา
ชอบบอ
แล้ว
ต่อตาคนนี้อ๋อ
มวนแห้งมวนแห้ง
หากอายแพ้น้องสิเช็ดเองดอกทุกหยดน้ำตา อืม
เออ
เย้
เออ
ข้อความฝากด้วยความรัก จบด้วยคำว่า
เออ
น้อง
จะต้องเอาเพลงนี้ดิ
หากอายเด้ออุ้ยอันเธอกับมาบ่ถึงมือเนาะเธอกับมามือฉันบ่มีเสียงเนาะ
ต่อเพลงอันนั้น
เออได้แล้วบอก
ตามือนี่
อุ้ยรถ
ขนาด
ใส่เสียง
มา
อีหยังเกาะอีโลโก้วะอีหยังเกาะ
ลาย
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็วมาเตีย
เออเออ
กองด่าของอยู่มัน
นี่ฉันจะกินให้ฟัง
ไพ่โลกูของกันได้วะ
ฉันบ่มีเสียง
พี่วัดบ่แม่นบ่
เออ
ฮะ
พี่วัดบ่แม่นบ่ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยนี่
เสียงฉันกำลังฝืนขึ้นชีพ
เมื่อเช้านี้น้อง
ว่าตอนนั้นเหรอ I don't know เหรอ
น้องมานาเตยร้องเพลงอย่างเมื่อเช้านี้ลองมาจากไหน
น่าจะ
พูดหลายเพลงอยู่ดิ
ลองเพลงกันหน่อยน้องมานาเตยสองเพลงเมื่อเช้า
น้องลา น้องลาเมื่อเมษาพา
น้องลา น้องลาเมื่อเมษาปีก่อน
ในวันสงกรานต์
อะอันอันนี้ถามจากใจจริง
เพราะว่าปีเดียวมีเมษาเดียว
อันอันนี้อันนี้ขอถามนะว่า น้องมานะควรปรับปรับปรุงตรงไหนไหม
ถามว่าปรับปรุงไหมสำหรับสำหรับลูกกอล์ฟนะ เพราะว่าลูกกอล์ฟเคยผ่านการประกวดมาก่อนสำหรับมานะนะ น้องมานะที่น้องมานะร้องนะถามว่าปรับปรุงไหมก็คือไม่ปรับปรุง
อยากให้น้องมานะ
แต่มันมีแต่นะสำหรับกอล์ฟดิ
โอ้ยเจ็บ
อยากให้มานะเนี่ย ประคับประคองเสียงเจ้าของ ที่มันเคยหยุดหยุดหยุดตรงเนี่ย
อืม
มันดี
ตรงนี้มันดีแล้วใช่ไหม
ใช่แต่อยากให้ประคับประคองให้มันตลอดไปให้มันดีแบบแบบ
เออ
อย่าอย่า
แบบที่ว่าเคยร้องแบบเนี้ย ให้มันดีตลอดไป
อย่าไปเอาเสียงคนอื่นใช่ไหมอย่าไปก๊อปปี้เอาเสียงคนอื่นมาใช้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเพราะว่าอะไรใช่ไหม มานะ เริ่มจะเป็นวัยรุ่นเดินหน้าต่อไป เนาะ
ใช่ใช่
อันนี้พี่น้องนะจะเข้าใจเนาะคำว่าคำว่าวัยรุ่นแบบใดแบบตี
เอาคือจุดจุดแบบ
เริ่มจะแตกบาว ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาคือ เสียงมันจะแตกเบา
สิแตก
เออ
เสียงมันเริ่มจะแตก
แต่กว่านี้
เนี่ย
อยากให้ประคับประคองเสียงตะคองแบบนี้ถามว่ามานาร้องดีบอก็คือเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้
มันสิแตกบาวแบบเฮานี่
อีหลี อันดับต้นๆก็ว่าได้แต่ว่าอยากให้ประคับประคองเสียงตะคองเพราะว่าถ้ามันแตก แตกไปปุ๊บเจ้าของเป็นบาวขึ้นไปปุ๊บเสียงเจ้าของสิบ่ได้เป็นแบบนี้ได้ปะนี่ เสียงเจ้าของก็สิแตกออกไปอีกย้อนว่าอย่างว่าที่ย้อนว่าเจ้าของเป็นบาวเป็นอาเจ้าของบ่ได้เป็นเด็กน้อยเป็นอา
เดี๋ยวจะเพิ่ง เดี๋ยวไป ต้องไปหาคุณครูก่อน
พอพี่บาค่ะ
ผมยังเหมือนเดิมอยู่เลย
นี่
ไม่มึงอ่ะวิ่ง
เอาเนี่ยครูอาจารย์ดนตรีไง
นี่อะไร
ปุ๊บปุ๊บ
บอยอีแตงโม่
เอาไปดังที่รีบอก
กิน โอ้ยเล่นเกมให้ไอ้จะว่าจะว่า
Happy birthday to you
เขาไหน
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to เอมี่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
มีความสุขหลาย ๆ นะคะ
เป็นจังไง
ลำลำรวยๆนะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เงินเลยเก็บเลยใส่กับ
ลองฟังพี่เต้ยดูเนี่ย
นะคะได้นะคะฝากได้
พี่เต้ยก็คือถามว่า
อ่าสองสอง
เอออ่าสองซอง
พี่เต้ยเนี่ย
แล้ว
น้องเอมี่การลำเพลิน
ก็คือ
OFFlClAL
เสียงพี่เต้ยเนี่ยจะมีประสบการณ์
เออฝากกดติดตามสองเทือนะคะ
อาจจะสัมผัสมากมาหลายกว่า
ปอดปอดอ้าวพี่น้องค่ะกดสองแถวมันจะได้สอง
แต่แต่แต่เสียงพี่เต้ยก็คือ
มันจะได้สองผู้
สองเทือ
พี่เต้ยเขาแตก
ติดตาม
แมน
เสียงพี่เต้ยเขาแตกหนุ่มแล้วเสียงเขาอาจจะอยู่ตัวแล้ว
ปะ ไปเลยบอ
เออเออ
ก็อยู่โตแล้วเนาะ
แม่
ไปกินข้าวปะ
แต่ว่าวันนี้
น้องปอง
ไปก่อนเด้อ
เสียงมานะ
โยนเองว่าแล้วเนาะ
ไปก่อนเด้อบ๊ายบายครับ
เสียงมานะตอนเนี้ยมานะก็คือกำลังจะแตกเอาถ้าเป็นภาษาบ้านเขา
โอเคครับ พวกอีดาต้องขอพากันไปกินข้าวกินน้ำนะคะรถชะนีออกไว้
มานะแอบส่องเราด้วย
บ่แม่นเราก็หิวข้าว
มานะแอบส่องเราด้วย มานะบอกว่าไปเคยแอบส่องดูอยู่ลอง
หอมดอกลำดวน
มันนะเคยแอบมาส่องติ๊กตอกอยู่
มาปิดคลิปก่อน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
กดไหน
กดแชร์ กด subscribe ช่องหยกปภาดาลำเพลินอ๋อ
ใคร อ๋อ
สีเชียร์น้ำนะคะพบพอกันคลิปนะคะ
ขอแค่พี่น้องกดอยางละสองเทือค่ะ
เชื่อเดียวกับพ่อค่ะ เชื่อเดียวกับเกินพ่อแล้วนะคะ
มันจะได้ซ้ำสองเทือไง
โอเคค่ะพบพอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หากินข้าวกินน้ำก่อนค่ะ
ฝากเฮ้ยมาฝากแล้ว